เปิดสเปครถสุดแรร์ของดีหน้าบ้านดอมใน Fast 10 ที่มีเพียง 3 คันในโลก ใน Fast 10 ยังคงเหลือรถ hypercar อีกหนึ่งรุ่นที่มาจอดหล่อๆเนียนๆเข้าฉากอยู่ และด้วยความพิเศษของมันค่ะทำให้แอดไม่พูดถึงคงไม่ได้ กับเจ้า Pagani Huayra Tricolore ที่ได้จอดอยู่ในฉากหน้าบ้านดอม ที่มีแต่รถเจ๋งๆ มาจอดเรียงรายกันให้เพียบ เริ่มตั้งแต่ Dodge Daytona SRT Concept EV และต่อด้วย Pagani Huayra Tricolore และคันสุดท้าย Nissan Datsun 240Z ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของฮาน และในชีวิตจริง ตัวซุงกังเองก็มีครอบครองอยู่ด้วย1คันค่ะ สีขาว โดยมันถูกจับมาแต่งตัวโดย Grady USA แถมยังวางเครื่อง RB26 อีกด้วยค่ะ
Can't adjust them.
แต่ด้วยความที่เทสและโรมันเพียสมีสไตล์การชอบรถที่คล้ายๆกัน อย่างใน Fast 5 ที่ทั้งคู่ดันใจตรงกัน ไปถอยเจ้า Koenigsegg CCXR ปี 2010 มาพร้อมกัน ซึ่งก็ทำให้แอดลังเลค่ะว่า และเจ้า Pagani Huayra Tricolore คันนี้ อาจจะเป็นของเทสหรือว่าโรมันเพียสก็เป็นได้ แต่ถ้าถามแอด แอดขอเดาไปทางเทสละกันค่ะ
แม่ตุ๊กตาหน้ารถก็จี๊ดได้ใจ
แน่นอนอยู่แล้ว bye bye หน่อยจ้า <laughs>
เดี๋ยวฉันขับไปเอง
คันเนี้ยนะ ไม่เอาหน้าเสียราศีหมดเพื่อน
ไม่ใช่คันนี้ คันนู้นเว้ย อันนี้คงต้องพูดว่ามีอยู่2 คันในซีกโลกตะวันตกฮะ วันหลังถ้าจะโม้นะโม้ให้ถูก
โดยรถที่จอดอยู่หน้าบ้านของดอม รวมไปถึงรถของไซเฟอร์ อย่าง DeLorean Alpha 5 ก็ยังไม่ได้มีบทบาทในฉากแอคชั่นใน Fast 10 เลยสักคัน ส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากราคาค่าตัวของแต่ละคันที่ค่อนข้างสูง หรืออาจใช้รถ stunt ที่จำลอง body ออกมาเพื่อให้ฉากแอคชั่นนั้นสมจริงก็เป็นได้ เหมือนอย่างเจ้า Lykan Hypersport ที่พุ่งทะยานข้ามตึกใน Fast 7
We get the exit from one side and then
แต่ที่แอดอยากเห็นเป็นบุญตาสักครั้ง ก็น่าจะเป็นฉาก street race ที่นำเอารถซุปเปอร์คาร์หรือไฮเปอร์คาร์ไฟฟ้าล้ำๆพลัง EV มาซิ่งอัดแข่งกันนี่แหละค่ะ น่าจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปทำความรู้จักกับเจ้า Pagani Huayra Tricolore ที่มีมูลค่าสูงถึง 200 ล้านบาทคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ โดย Pagani Huayra Tricolore เป็นรุ่นที่เปิดตัวต่อจากรุ่นพี่นั่นก็คือ zonda tricolore เมื่อปี 2010 โดยรุ่นพิเศษนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 60 ปีของ Frecce Tricolori หรือทีมแอโรบาติกของกองทัพอากาศอิตาลีที่ใช้เครื่องบินเจ็ตรุ่น Aermacchi MB 339A Huayra Tricolore มากับเชสซีที่ทำจากวัสดุคอมโพสิตรุ่นล่าสุด Carbo Titanium SP62 G2 และคาร์โบ Triac SP62 สุดแข็งแกร่ง ผิวตัวถังมาในโทนสีน้ำเงิน เผยให้เห็นเนื้องานคาร์บอนไฟเบอร์แบบจัดเต็ม พร้อมลายคาดธงชาติอิตาลีข้างตัวรถ โดยจุดที่รถรุ่นอื่นน่าจะไม่มีแน่นอนนั่นก็คือท่อนโลหะที่ยื่นออกมากลางฝากระโปรงหน้า มันคือ pitot tube ปกติจะติดอยู่บนเครื่องบินใช้วัดความเร็วลม ซึ่งคันนี้จะใส่มาตรวัดมาภายในรถให้เป็นลูกเล่นด้วยด้านแอโรไดนามิก มีการปรับแต่งกันชนหน้าใหม่ ช่องลมเพิ่มประสิทธิภาพของอินเตอร์คูลเลอร์ และลิ้นหน้ารองรับ downforce ที่สูงขึ้น มีช่อง air scoop เหนือหัวผู้ขับ ช่วยดึงอากาศไประบายความร้อนเครื่องยนต์ได้โดยตรง ถัดไปยังครีบยาวใหม่ เชื่อมต่อกับปีกท้ายทรงใหม่เหมือนหางเครื่องบิน MB339A ระบบเบรกจากทาง Brembo ใช้จานคาร์บอนเซรามิกขนาด 398 มิลลิเมตร คาลิเปอร์ 6 สูบ และหลังขนาด 380 มิลลิเมตร คาลิเปอร์ 4 สูบ ใส่ล้อ forged อลูมิเนียมหน้า 20 หลัง 21 นิ้ว สวมยาง Pirelli Trofeo R ขนาด 265/30 R20 ยางหลังขนาด 335/25 R21 และช่วงล่างใช้วัสดุ forged แบบ Double Independent Triangles Arm พร้อมอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมโช้คอัพยึดเกาะมั่นใจ ภายในห้องโดยสารมาเป็นงาน handmade ทั้งหมด มาในโทนสีน้ำเงิน รายล้อมด้วยหนังแท้ อัลแคนทารา อลูมิเนียมเกรดอวกาศ และคาร์บอนไฟเบอร์ เบาะนั่งสีขาวสะอาดตา คาดลายธงชาติอิตาลี ซึ่งเป็นสไตล์เดียวกับ Zonda Tricolore เมื่อปี 2010 ด้านขุมพลังใช้เครื่องยนต์แบบเทอร์โบคู่ V12 ทำมุม 60 องศา 36 วาล์ว ขนาดความจุ 5,980 ซีซี จากทาง Mercedes AMG มีการปรับจูนที่ถือว่าแรงสุดในบรรดาไวร่าทุกรุ่น ด้วยกำลังระดับ 840 แรงม้าที่ 5,900 รอบต่อนาที แรงบิดมหาศาล 1,100 นิวตันเมตร มาตั้งแต่ 2,000 ถึง 5,600 รอบต่อนาที เชื่อมด้วยระบบเกียร์กึ่งอัตโนมัติ 7 สปีดจากทาง Xtrac และใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยล้อหลัง Huayra Tricolore ผลิตจำนวนจำกัดเพียงแค่ 3 คันเท่านั้น และตอนนี้ขายหมดเกลี้ยงเป็นที่เรียบร้อย ด้วยราคาตั้งไว้ที่ 5,500,000 ยูโร หรือราวๆ 200 ล้านบาท โดยทั้ง 3 คันจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปตามลูกค้าแต่ละท่านอีกด้วยค่ะ ก่อนจากกันไปช่วยบอกแอดกันหน่อยดีกว่าค่ะว่า เจ้ารถ Pagani Huayra Tricolore คันนี้เหมาะสมจะเป็นของเทสหรือว่าโรมันเพียสกันแน่ และเพราะอะไร อ่ะดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมไปแวะกด subscribe ช่องให้แอดกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องก้าวสู่แสน subscribe โล่เงินต้องมาแล้วจ้า ขอบคุณ FC ทุกคนค่ะ และแล้วทางช่อง Heroes Character and Toys ของเราก็ได้เปิด TikTok เป็นของตัวเองแล้วค่ะ แอดฝากชาว FC ที่น่ารักไป Follow กดติดตามกันไว้อีกหนึ่งช่องทางกันนะคะทุกคน
ว้าว เจอรักแท้
ห้าม ห้าม นั่นรถโชว์ราคาล้านเหรียญสปอร์ตสีส้มนีออน ถึงไม่มองต่อให้อยู่บนสถานีอวกาศก็เห็น
ฉันพูดจริง เอาลงมานี่เลย
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.